Far away, far away, I can see your face out of place. You fly out of broken bridge. Silent words you cry, left to wonder why you're waiting. And when you say my name, you get the best of me. I feel, I can feel. You won't be leaving anytime soon. You're sewn into my veins. I'm left with all the memories behind the broken frames. And when you say my name, you get the best of me. I feel, I feel. You won't be leaving anytime soon. You're sewn into my veins. I'm left with all the memories behind the broken frames. Behind the broken frames. You're sewn into my veins.
อ๋อ
อ๋อกระตุก
อ๋ออ๋ออ๋อขอด้วยขอด้วยขอด้วย
ถีบหน้าเข้าไปครับ
โอ้โห ร้องไห้แล้วเนาะ
เธออยู่ไหน เธออยู่ไหนเนี่ย
กำลังเล่น Burnout อยู่ครับหรือ Need for Speed ก็ได้ที่มันไม่มีการยิงกันอะ ขับรถอยู่ เข้ารถไปสิ
เอี้ยก็ทุเรศอ่ะ เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใกล้อยู่ใกล้กันเอ้ยเขาอยู่ตรงจุดหมายแล้ว
เอาเหี้ย
เอ้ยเขาอยู่ตรงจุดหมายแล้วอยู่ไหนเนี่ย
เธอ dealer อยู่นี่เธอเห็นเป้าสีเขียวอ่ะ
ดิวล่อง dealer อะไรไม่สนใจแล้ว ใครกันมั้งอ๋อออกจากรถละ
เอาเดี๋ยวก่อน เรียบร้อยหลับ อุ้ยเหี้ยตัวใหญ่มาแล้ว
เย้
เอาเหี้ยคว้างระเบิดไว้คว้างระเบิดไว้เหี้ย
ไอตัวใหญ่นี่ค่ะตัวใหญ่ฉันอีกแล้ว โอ้ยมันออกจากรถมาอยู่นั่นแหละ
นี่โดนระเบิดหลับ
เราเล่นเกมเดียวกันอยู่
<laughs> นี่ไงศอกหน้าเข้าไป
เอ้ยเจอแล้ว
อุ้ยอุ้ยเอาระเบิดยัดปากอะ
เอ้ยยังไม่เจอ
ดูดิหูหูอุ้ยโอ้
เอ้ยเขาเห็นเธอในแผนที่
โห แม่งโคตรเจ๋งอะ แม่งเอาระเบิดยัดปากเลยแล้วแบบได้มาแล้วครับแกตลิงกัน
เอ้ยเขาขับรถถอยหลังอยู่เขา
โหดแล้วโหดแล้ว
เดี๋ยวเขาโอ้โห500 เมตรครับ500 เมตรเราจะเจอกันแล้วนะ
หน้าเงิบอีไอ้แก นี่ นี่ ไหนวะ เธออยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเราล่ะ
ยิงสาดยิงกราด โอ้ย โอ้ยนี่หลับ เฮ้
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันว้าย
ยเธออยู่ไหนเนี่ย
ตกรถ
ไอ้เหี้ยเธอเดินมาตรงเขาดิหอยเอ้ย
พอกัน เราวิ่งดีกว่าเราไม่เหมาะกับการขับรถอย่างนี้ ฉันไม่สนใจฉันมีขาฉันวิ่งได้
นี่เหี้ยเหี้ยหลับหลับหลับนี่ไอ้เหี้ยพวกสีแดง
จะถึงแล้วจะถึงแล้วนะ มันเหนื่อยได้ไหม
ได้ดิ
เอ้าลืมบอกไปบอกเนี่ยว่าเราเล่นเกมอะไรกันอยู่
Need for Speed นะ
เอา Saints Row The Third ครับ
เขาเล่น Saints Row The Third แต่เธอเล่นเขาเล่น
เขาเล่น
Saints Row The Third แบบซิงเกิลนะเธอ เล่น Need for Speed
Need for Speed and Burnout ครับ ภาค Special
ส่วนใหญ่หนักไปทาง Need for Speed นะ
เฮ้ย เจอแล้ว เห็นเขาในแผนที่หรือยัง
ยัง
เอายังอีกเหรอนั่นไงเห็นไหมสีฟ้า
เราเดินมาตรงเขาดีของเขาลูกศรสีฟ้าโอ้ยหลับ เดี๋ยวก่อน
โอ้ยังไม่เจอจริงๆด้วย
ไปแล้วเดี๋ยวก่อนหาคันใหม่ๆมา
อีก100 เมตรเท่านั้นครับเฮ้ยเขาเห็นเธอแล้วขึ้นรถอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเฮีย dealer ไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยคอยด้วยคอยด้วยคอยด้วยอย่าหนีสิวิ่งอยู่
dealer ไปไหนแล้ว
วิ่งอยู่อย่าเพิ่งหนีคอยด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่หน้ารถว้า อยู่โอ้ยเอ้ย
เอา เธอบอกนะตั้งแต่เมื่อไหร่ตะกี้เขายัง
ก็ชน
<laughs> ตะกี้ยังเห็นอยู่ในแผนที่ตรงโน้นอยู่เลย
ก็ชนเขาอยู่เมื่อกี้เธอชนเขาอ่ะ
เอาไอสัตว์รถลอย
โอ้ยไปตั้ง 5 โห600 เมตร
เฮีย สู้มันสู้มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คนเขายิงไม่โง่เราไม่เลยเรา
โอ้ยเฮียแล้วโอ้ยโอ้ย เอ้ยเธอก็เดินมาช่วยยิงดิเนี่ยพวกไอ้พวกที่มันแต่งชุดสีแดงๆอ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
มันเป็นศัตรู
นี่มองซะว้าว
นี่เฮ้ย
มองซะฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
อย่าไปยิงตำรวจอย่าไปยิงตำรวจ
เย้อยู่นี่แล้วเจอกันแล้วนะ
เอาเพิ่งเริ่มเล่น Saints Row อ่ะ
อ้าวเออเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้พ่อนะอ๋อเราไปยิงเพื่อนเราทำไม
เออดีดี
อ้าวเฮ้ยเขาจะตายแล้ว
อุ้ยเกือบตายนี่กัด
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยจะตายแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ ไม่ไหวนะ
ไหนอะพวกสีแดง
โอ๊ย หมดแล้วมั้งอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วยี่นี่ยี่นี่ยี่นี่
ยิง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปาระเบิดใส่ควางระเบิดเอ้า หายไปไหนอะ
เอ้ยใครยิงเขา เอ้ยเขาตาย
โอ้
ช่วยหน่อย
โคตรใจอ่ะ เธอถอยไปที่อื่นก่อนไปเขาแนะนำ
โอ๊ยโดนจนตายอีกแล้ว
เธอก็จับตัวประกันแล้วกด F ดิกินเลือดอ่ะกินเลือดแล้วมันจะได้เลือดเพิ่ม
ตัวประกันคือของเราหรือเปล่า
ตัวประกันคือพวกคนธรรมดาเนี่ยไอ้พวกเสื้อแดงก็ได้
ไม่เห็นมีใครเลย
ก็เนี่ยข้างหน้าเธอก็จับดิ
มันอยู่ในรถกันเหรอ
เนี่ยพวกเนี้ยจับได้
อ๋อ โดนไฟเผา
<laughs>
โอ้ตายเหอะ
โอ๊ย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 จะตายแล้ว
โดนไฟเผาอยู่
เนี่ยเธอจับเป็นตัวประกันนะเดินเข้าไปแล้วมันจะมีขึ้นให้กด E อ่ะ
เอ้ยรถ
เนี่ยเธอเห็นเปล่าเดินเข้าไปแล้วมันจะมีให้กด E อ่ะแล้วก็จับเป็นตัวประกันแล้วกด F อ่ะมันจะกินเลือดแล้วมันจะได้เลือดเพิ่ม
โอ้กด E ไม่ได้อ่ะ
ไหนวะ เอาตายอีกแล้ว
โอ้ตายแล้ว
โอ้โห โคตรใจอ่ะ
มันเป็นตัวถ่วงเฉยๆ
ภารกิจแม่งจะ เพิ่มระดับกลายเป็น Extreme Hard
อันนี้เขาให้คุ้มครองสองคนคุ้มครองเราด้วย
<laughs>
เอ้ยเราติดเหรอเจ๊ เรามาคุยกับเจ๊ดีกว่าจริง
เฮ้ยเธอก็จับเป็นตัวประกันแล้ว F อุ้ยตายเฮียช่วยหน่อย
เอ้า เอ้าอยู่ไหนอะ อยู่ไหน
เฮ้ยเร็วๆรีบตรงเข้ามาดิเดี๋ยวก็ตายหรอก เนี่ยนอนอยู่หน้ารถอะ
แล้วทำไงอะ
ก็เดินเข้ามาแล้วมันจะมีให้กด E ค้างไง
อ้าวตาย
เออไม่เป็นไรเขาฟื้นแล้ว
เขาโดนระเบิดเอ้าเขายังรอดเขามันแหมก็ชี้
เฮ้ยเธอตายแล้วนะหนีออกมาก่อนดิ
อ้าวเหรอ
ไปบ่วงนั้นทำไมอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยแป๊บนึง
โอ๊ยตายอีกแล้ว
นี่
เขาตายอยู่
ช็อตกัน ไอ้เหี้ยโอ้โห ใจว่ะ
ตายอยู่มาช่วยด้วย
เหี้ย dealer จะเขาว่า dealer แม่งตายก่อนนะไม่มีใครคุ้มกันมันเลย
เอ้า คุ้มกันเขาอยู่ แล้วเขายิงตำรวจให้
นั่นโอ้ยเขาขึ้นรถแล้วนะไม่ไหวแล้ว
เอ้ย ยิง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 ตุดมันยิงตุดมันยิงตุดมัน
โอ้ยไปแล้ว
เอ้ยคอยด้วยดิหูยไปริ้วเลย
จะช้าจะช้าแล้วจะถ่วงด้วยอ่ะ
โอ้ ก็เขาไปยิง เขาไปเล่นไล่ยิงคนอยู่อ่ะ
เฮียไม่ไหวจะเคลียร์จริงว่ะ
โอ้ คอยด้วย
อุ๊ย วิ่งตามมาดิ
ยิงให้หมดเลยใครขวางนะคะโอ้ยแก่ไป
เออเดี๋ยวก็ดับหรอก
อุ้ยพูดอะไรออกไปอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวโดนรถชน เขาเก่งกับสปอร์อย่างเดียวนะ
ยังไงถึงแล้ว
Let's pick this up another time. Gotta work on my technique.
โอ้ถึงแล้วเหรอ
I think the Morning Star got the message we're around.
เอาเหี้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้ว
อะไร
เย้
เย่
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
จบมา เฮ้ย พูดมาได้ไงวะ
เหนื่อย
น่าจะมีความอายบ้างนะนิดหนึ่ง
เขาเหนื่อยสุดๆ
เร็วๆรออยู่
เดี๋ยวดูว่าเลเวลเขาเท่าไหร่ เลเวล6ครับเพิ่มมาตั้ง1 เลเวล
โหกากเร็วๆดิ enter เร็วรออยู่ หมดเวลาพอดีคลิปหนึ่งไม่นานนุ้ย จริงด่านมันก็คงง่ายกว่านี้ถ้าเธอตั้งใจเล่น
เขาตั้งใจตลอด
เนี่ยเธอลองเดินเข้าไปกด E คนดูดิเนี่ยลองไปกด E คนแล้ว F ดู E คนน่ะใครก็ได้ E แล้วมันจะจับเป็นตัวประกันน่ะ
มานี่มาน้องสาว
เดินเข้าไปเนี่ย E เนี่ยเห็นป่ะแล้วกด F เนี่ยเห็นป่ะมันกินเลือดแล้วมันจะได้เลือดเพิ่มแค่นี้
ว้า วฉันเป็น
เวลาจะตายก็กินเลือดแค่นั้นเอง
พีดีแหม่ก็เมื่อกี้มันมีคนซะที่ไหนล่ะ
เหรอแหมไอเสื้อแดงนั้นเต็มเลยไม่มีแง่มีเป็นร้อยเลยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดินสวยเข้ารถก่อน
อัปเกรดก่อน
เข้ารถก่อนไปด้วย
เธอไม่อัปเกรดเหรอ
ไม่ต้องอัพแล้ว
นี่ เอ้ย อัพไปดีกว่า ไอ heat health อะ
กดอะไร ไอ
health regen อะมันจะเลือดมันจะเพิ่มเร็วขึ้น
มันกด
เอาเฮียตังค์หมดว่ะ
อ่ะกดมานี่เขามีตังค์เยอะ
Tab ไง เธอไหวปะเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ไม่เคยเล่นมา ไหนเข้าไหน
เฮ้ยอยากได้อันเนี้ย Faster Reload
เข้าไหนอ่ะ
อัปเกรดไงโอ้ตายแล้ว
<laughs> เออไม่รู้ไม่ผิด ไหนเข้า
Health
Everywhere I go, people always want to kill me.
ไหน
วายยังไม่ได้ครับ เลเวลกาด health อัปเกรดดีเลือดมันจะเพิ่มขึ้น
ไป
health upgrade อ่ะ โอ้เสียเวลา เดี๋ยวรอเธอ ไอ้นี่เสร็จแล้วค่อยถ่ายต่อแล้วกัน